สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กตานะคะ พี่ตุ๊กตาร้านเสริมสวย Tukta Salon & Baber นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เคมีนะคะ จะมียืดผมถาวรเคราตินนะคะเก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ แล้วก็ทำสีเคราตินนะคะ สีผมเคราตินนะคะเก้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ทำดัดดิจิตอลนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาถึงวันที่ ธันวาสองห้าหกห้าถึงวันที่ ถึงเดือนมกรานะคะหนึ่งเดือนเต็มนะคะเดือนมกราวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดมกราสองห้าหกหกนะคะ พี่ตุ๊กตาก็มีโปรโมชั่นให้นะคะ ก็เชิญคุณลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ